สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้ย่ำรุ่ง ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ ครบรอบ แปดสิบเก้า ปี ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปดสิบเก้า ปี รำลึกเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช มาเป็นระบอบประชาธิปไตย นำโดยคณะราษฎร พันเอกพญาพหลพลพยุหเสนาเป็นหัวหน้าคณะราษฎร หลวงประดิษฐ์มนูธรรมหรือด็อกเตอร์ปรีดีพนมยงค์เป็นมันสมอง ของคณะราษฎร ยึดอำนาจจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้พระมหากษัตริย์ อยู่ใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ นั่นคือนำอำนาจอธิปไตยมาเป็นของราษฎร ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในระบบการเมืองการปกครองของประเทศสยามและประเทศไทยในเวลาต่อมา ผมขออนุญาตเชิญชวนท่านทั้งหลายรำลึกถึง เหตุการณ์ที่สำคัญ ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของคณะราษฎรครั้งนี้ ถ้าทำไม่สำเร็จนะครับ โทษทันมีมากมายเหลือเกินตัดหัวเจ็ดชั่วโคตร อะไรทำนองนั้น แต่ แปดสิบเก้า ปีของระบอบประชาธิปไตย มันเป็นประชาธิปไตยหรือไม่เป็นเรื่องน่าคิดครับ วันนี้นอกจากจะเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองดังกล่าว ยังถือว่าเป็นวันชาติของประเทศสยามและประเทศไทย โดย ถือว่าวันที่เปลี่ยนแปลงการปกครองสำคัญอย่างนี้ อาณาอารยประเทศเขาก็ถือเอาเป็นวันชาติของประเทศนั้นๆ ประเทศไทยถือเอา ยี่สิบสี่ มิถุนาเป็นวันชาติครับแต่น่าเสียดายที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ได้มีประกาศสำนักนายกรัฐมนตรียกเลิกให้ใช้วันพระราชสมภพของรัชกาลรัชกาลที่เก้าเป็นวันชาติ ผมไม่ขัดข้องนะครับแต่ต้องแยกความสำคัญ ระหว่างวันชาติซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงทางการปกครองกับวันพระราชสมภพไม่มีอะไรจะขัดข้อง วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาครับ คุณอาจารย์มนตรีตราโมทแต่งเพลงชาติแต่งเพลง ยี่สิบสี่ มิถุนาไว้เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เป็นวันชาติใช้เป็นเป็นวันชาติอยู่ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เหนือร้อง ยี่สิบสี่ มิถุนายนมหาศรีสวัสดิ์ ปฐมฤกษ์ของรัฐธรรมนูญของไทย เริ่มระบอบอารยะประชาธิปไตยทั่วราษฎรไทยได้สิทธิเสรี สำราญสำเริงลื่นเริงเต็มที่เพราะชาติเรามีเอกลักษณ์สมบูรณ์ ไทยจะคงเป็นไทย ด้วยรวมใจเทิดไทยชโย ชาติประเทศเหมือนชีวาราชประชาเหมือนร่างกายถ้าแม้ว่าชีวิตมาลายร่างกายก็เป็นปฏิกูล พวกเราต้อง ร่วมพิทักษ์ไทยไพบูลย์อีกรัฐธรรมนูญคู่ประเทศไทย เสียกายเสียชนย่อมทนเสียได้ เสียชาติประเทศไทยอย่ายอมให้เสียเลย ไทยจะคงเป็นไทยด้วยร่วมใจเทิดไทยชโยนี่คือเป็นวันเพลงชาติไทยนะครับเพลง ยี่สิบสี่ มิถุนาปัจจุบันนี้ ระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทยเราหมุนแทนที่จะไปข้างหน้าครับกลับหมุนย้อนหลังนะครับ ดูการประชุมของรัฐสภา ปลาสองน้ำเถียงกันครับ จากสวซึ่งมาจากการแต่งตั้งก็เถียงไปอีกข้างๆคู่ๆ ทางสส ก็คิดเห็นต่างกันบางพรรคก็สุดโต่งบางพรรคต้องการที่จะกินทีละคำกินทีละคืบเพื่อให้ประชาธิปไตยอยู่ใน รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับถึงอย่างไรรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญที่มาที่มาจากการรัฐประหารจะเป็นประชาธิปไตยยากมากครับ ก็ขอให้สมาชิกรัฐสภาได้สำเนียกได้รำลึกถึงว่าประชาธิปไตยกว่าจะได้มามันเลือดตาแทบกระเด็นนะครับขอให้ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่เป็นประชาธิปไตยออกไปจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ซะเพื่อนำพาประเทศชาติไปสู่ประชาธิปไตยประชาธิปไตยเท่านั้นที่จะนำพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญครับเผด็จการหรือการยึดอำนาจหรือระบอบซากเดนศักดินาไม่มีทางที่จะนำชาติประเทศไทยไปสู่ความเจริญ ขอรำลึกน้อมถึงวีรกรรมอันอาจหาญของคณะราษฎร ขอให้ดวงวิญญาณของราชคณะราษฎรไปสิงสถิตอยู่ในภพอัน ที่เป็นประเสริฐ แล้วมองมายังประเทศไทยให้ประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครับประชาธิปไตยจงเจริญ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนจงเจริญประชาธิปไตยจงเจริญเผด็จการจงพินาศครับขอบคุณครับสวัสดีครับ